โอไฮโอไซมัส สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันแล้วในเกม Line Ranger เดี๋ยววันนี้ก็เนี่ยทดสอบมิลิมในนอกรอบโคลาโบเดี๋ยวมาดูกันว่ามิลิมเนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยมิลิม stat อะไรทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แค่แบบไม่มี buff โคลาโบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามิลิมเราจะพอใช้ได้หรือเปล่า ทดสอบใน guild raid ก่อน เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่ง ก่อนไป guild raid ขอจัดทีมสักครู่ โหลดนานจัง เอาจัดมิลิมมาไว้ทีม2ก่อนจะได้ไม่ปนคาวลิกับแชมเปญ ไป guild raid นี่ตีบอสพัตตาเลย ผมเปลี่ยน นี่ผมเปลี่ยนเอาไอ้นี่มูลนักบินเข้ามาแทนไอ้นี่ไอ้คนนี้กองเชียร์เพราะว่ามูลนักบินมี buff ไงส่วนคนนี้กองเชียร์มันตีไม่แรงพอ มันไม่พอเท่าที่ควร เดี๋ยวฟาดฟาดไปก่อน ตานี้ขอแค่ 50% ก็พอแล้วเพราะว่าไม่ได้มี buff โคลาโบแล้วอย่างหนึ่งพัตตามันก็3ดาวด้วยไง เนี่ยฟาดมาฟาดมา ฟาดมา แหลกแหลกแหลกโอ้โห ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ เอาสัก 50% ก็โอเค โอเคต่ำกว่า50เรียบร้อยจบเกมแพ้ มา 51% ก็โอเคนะเดี๋ยวไปตีกันรอบ2นี่ ไป ออกเขาที่ออก step เดิม auto คูณ2ไป จะได้ไวๆ นี่เห็ดพิษไป buff ไปเห็ดพิษไป buff นี่ นี่ตัว buff เป็นยำวู้ฮู้ เอ้ยยังดีอยู่นะยังดีอยู่นะโอ้โหแตกเลย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะมันมีโอกาสแบบลงครั้งดาบเดียวแล้วแบบพัตตาตายได้เลยนะมิลิมเนี่ย ข้อเสียของมิลิมก็อย่างที่บอกไปคือมันเดินช้ามันไปเติม damage ช้า ถ้าไปเล่น PVP ก็อาจจะแบบจะแพ้ไทกะประมาณหนึ่งเพราะไทกะมันวิ่งเร็วอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปทดสอบใน stage หลักกัน น่าจะประมาณด่าน390เนี่ยแหละ เดี๋ยวดูก่อน ด่านไหนดีด่านไหนดี395ไปแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่395 407นี่ ไม่เอาเพื่อนไป เนี่ยกด auto คูณ2ด้วย อ้าวมิลิมเปิด buff แล้วยิงโอ้โหแรงแรง โอเค damage เขาไม่กากละแรงละแรงละแรงละ โอ้โหมันยิงทีมันหายทั้ง map ดู ดูโอ้โห มันยิงทีมันหายทั้ง map อย่างเงี้ย ลืมบอกผมเปิดโหมดต่ำสุดเอาไว้เพราะฉะนั้นตัวมันก็จะไอ้นี่ออกน้อยหน่อย แล้วเกมจะได้ไม่ค่อย lag ด้วยจะได้ดูโอ้โห ไวไปไหม ไวไปไหมรู้ว่าเป็นตัวรอบโคลาโบแต่ก็ไวไป มาเดี๋ยวลองมาทดสอบกับไอ้ TP 100แล้วกันเดี๋ยวจัดไอ้มิลิมกลับเข้าไปทีมหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวไปทดสอบกับ TP 100เนี่ยแค่มิลิมตัวเดียวก็รู้เรื่องแล้วอะ TP 100จะเอายังไงอะ ไปดูกันเลย step เดิมครับผมออกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยแล้ว ก็มีมูลนักบินเนี่ยคอย buff damage ด้วยเพราะนั้นมิลิมมันจะแรงกว่าเดิมมาก อ่ะยิงเข้าไป โดนไม่โดนไม่เป็นไร อ่ะขอให้เดียวคือขอให้ยิงโดนก็อย่างนี้แหละ ข้อเสียของมิลิมก็คือมันไม่ค่อยแม่นไง เนี่ยอย่างที่เห็นคือมันไม่ค่อยแม่นเนี่ยแต่ถ้าจบป้อมได้ทีเดียวคือจบเลย มาต่อกันใน stage จุด stage พิเศษ อ่ะกะโหลกหินอมตะ6เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่กะโหลก6เลย อ่ะเข้าไป ไม่ใช่เพื่อนด้วย โอ้ขอโทษขอโทษ เผลอมือลั่นเผลอกดอุกกาบาต ปกติใช้เพื่อนมันผ่านตลอดไง พอดีปกติเป็นคนที่ใช้เพื่อนตลอดเพราะนั้น มันเลยเผลอกดอุกกาบาตเดี๋ยวตาหน้าไม่กดอุกกาบาต จังหวะนี้ก็ขอ freeze ไปก่อนแล้วกัน ไปตีไปยาวๆตีไปยาวๆ ไปยิงเข้าไปจบจบจบ3 2 1แตก แม่นับเขาดาวรอเลย โอเค เรียบร้อยตาที่2อ่ะ แมวเพื่อนไปด้วยเหมือนเดิม นี่เริ่มเกมกดเอามาต่ำเดิมจะได้ไม่โดนป้อมไอ้ป้อมสตันยิงป้อมมะเขือเทศนั่นแหละ ไปไปยิงไปยิงไป ขอฟรีซไปก่อนแล้วกันนะ ไปไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป3 2 1แตก ดีเลยไปตึง ถือว่ายังโอเคอยู่ มาต่อกันใน PVP กัน แหมเมื่อกี้โดนตีสลวนเลยโอ้โดรันโจนี่ของใหญ่ของใหญ่ เจอของใหญ่แล้วถึงจะไม่เท่าไทกาก็เหอะ ไปตาแรกลุยกันก่อน เดี๋ยวจะไม่พูดอะไรมากมายเดี๋ยวให้ดูภาพกันเอาเองนะฮะ อ่ะเกมแรกก็ชนะไปได้นะถึงจะใช้ไอเทมไป2อันก็เหอะ ตูม มาต่อกันในเกมที่2โอ้ย เอาเว้ยเบบี้มารู้เว้ย ธาตุไฟเหมือนกันดูนี่มันจะต่อกันได้ไหม มา อ่ะฝั่งนู้นไอเทมมา ขอ no item แล้วกันเดี๋ยวจะลอง no item ให้ได้ ตอนนี้ก็คงไม่ได้พูดอะไรมากเหมือนกันเดี๋ยวให้ นี่ภาพมันบรรยายเอาเองแล้วกันนะไม่นานหรอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม3 2 1แตก โอ้ย่างไว อ่ะ เกมที่3มีสวยเปล่าวะไม่อยากลองเลย เปลี่ยน ระหว่างที่นี่ลงไอ PVP อยู่เดี๋ยวบอกกฎใน YouTube ด้วยว่า ห้ามส่งลิงก์อะไรแปลกๆเข้ามา สามารถโพสต์ได้ว่าคือกิลไหนขาดแคลนอย่างนี้สามารถโพสต์ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครส่งลิงก์อะไรแปลกๆมาผมแบนเรียบเลยนะ อธิบายก่อน เดี๋ยวส่งลิงก์อะไรแปลกๆมาอีก ตานี้มาดูกันว่าจะรอดไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตายเองนะเนี่ย ดูไปเรื่อยๆดู เอาเว้ยเอาเว้ยเกมพลิกเว้ยเกมพลิกเกมพลิก แหมสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารไอ้น้องนี่ใครเล่น PVP เนี่ยขอบอกเลยว่าอย่าเพิ่งรีบออกนะนี่ มันพลิกได้ตลอดเห็นไหม2 วิแตก ตูม ขอดูแป๊บนึงว่ามีอะไรเหลือไหม ไม่น่ามีแล้ว ในส่วนของเดี๋ยวในส่วนของมินิมเนี่ยก็ผมถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะคือมันใช้งานได้ดีเลยด้วย คือมันก็ยังไม่น่าจะตกเบต้าเร็วนี้หรอกเดี๋ยวก็ เดี๋ยวตัดจบคลิปไปเลยแล้วกันว่าสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับคลิปใหม่ๆของผมด้วยล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ